สวัสดีครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมได้ทำการพูดถึงเรื่องของคุณสมบัติที่ไม่ดี4ข้อที่มีแล้วเนี่ยจะทำให้ร้านไอศครีมของคุณเนี่ยเจ๊ง ซึ่งก็ได้มีคอมเมนต์จากชายนิรนามนะครับ บอกมาว่าการตลาดเอาดีแต่ใส่ตัว ทางเราก็ได้ตอบกลับไปนะครับว่า ทางเราคำนึงถึงผลประโยชน์ของผู้ลงทุนและลูกค้าก่อนเป็นอันดับแรก เราไม่ชอบฉวยโอกาสกับผู้ประกอบการที่ยังไม่มีความรู้มากพอที่ตกเป็นเหยื่อของผู้ประกอบการที่ทำนาบนหลังคนครับ และถ้าคราวหน้าคุณมาคอมเมนต์อีกเนี่ยรบกวนขอเป็นเฟซจริงด้วยนะครับ เขาก็ได้ตอบกลับมานะครับว่า ไม่ใช้ผลิตภัณฑ์ของท่านก็เห็นใช้ยี่ห้ออื่นกันทั่วบ้านทั่วเมือง ก็ไม่มีปัญหาอะไรนี่ครับ ใหญ่ต้องด้อยค่ายกตนข่มท่าน ผลิตภัณฑ์เดียวกันเช่นนี้ ส่วนผลิตภัณฑ์ของท่านจะดีเลิศประเสริฐศรีเช่นไร ท่านก็ว่าในส่วนของท่านไปครับ ไม่ควรกระทบชิ่งยกตนข่มท่าน ส่วนเฟซจริงปลอมไม่ใช่ประเด็น อยู่ตรงเนื้อหาในคอมเมนต์มากกว่าเขาสื่อหมายถึงอะไร และแสดงว่าแมคโดนัลล์และ KFC มีไอศครีมจำหน่ายเหมือนกันทั่วโลก ไม่คำนึงใช้ผงไอศครีมทำนาบนหลังคนนะสิ อ้อฉกฉวยโอกาสด้วย อันนี้นะครับผมว่าคุณลุงเนี่ยกำลังลงทะเลแล้วครับ คลิปที่ผมพูดไปเนี่ยผมด่าพวกร้านขายไอศครีมเลวๆที่เอาเปรียบคนอื่นที่ตรงกับ4ข้อที่ผมพูดไปครับ คนที่เขาดีอยู่แล้วเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร แต่คุณลุงเนี่ยดูเดือดร้อนและร้อนตัวมากๆเลยนะครับ ไม่ทราบว่าคุณลุงเนี่ยมาจากเพจไหน ร้านไหนครับ รบกวนแสดงตัวตนด้วยครับ คุณเนี่ยกล้าพูดแต่ไม่กล้าแสดงตัว คนเราเนี่ยมันต้องวัดกันด้วยคุณภาพ ถ้าคุณดีจริง คุณก็แค่ออกมาโชว์ สิ่งที่ผมทำไปเนี่ยผมก็แค่ออกมาตีแผ่ความจริง ให้ผู้ประกอบการที่ขายไอศครีมอยู่รู้ว่าไอศครีมที่แย่มันเป็นแบบไหน และหวังว่าคุณลุงเนี่ยคงจะมีความเข้าใจมากขึ้นด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ